สุรพัฒน์
ครับครับ
มาพร้อมญาติธรรมก็พร้อมแล้วพระ ก็พร้อมพอดีแล้วก็ ดำเนินในคุณตาเนาะ
ครับ มยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณคัมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อิมานิมยังพันเตวิสุงวิสุงอิมานิสปะลิ ภัตตานิสปะริวารานิภิกขุสังฆสะโอโนชยามะสาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสปะริวารานิ ปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรัตตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้า ขอถวายภัตตาหารและ บริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเพื่อให้เกิดประโยชน์ความสุขความเจริญ แก่ครอบครัว ข้าพเจ้าและอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ คุณพงพรสุรพัฒน์ ที่ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากการใส่ ถวายภัตตาหารเหล่าบันนี้ด้วยเทอญสาธุ
สาธุสาธุ วันนี้คุณตาประเสริฐ สุรพัฒน์ เนี่ยมาถวายภัตตาหารเพลเพื่อ เป็นพลายสงฆ์ส่งถึงดวงวิญญาณคุณโยมพงพร
สุรพัฒน์
สุรพัฒน์ที่ล่วงลับไปหลายปีแล้วนะเป็น10-20 ปีแล้วนะ
ครับครับ
วันนี้ลูกหลานตระกูลสุรพัฒน์ ตระกูลอะไรอีกนะ หลายตระกูลอยู่เนาะ
มิตรสัมพันธ์
มิตรสัมพันธ์แล้วก็มาถวายภัตตาหารเพล
ครับ
ขอให้ได้เป็นพระอาสงส์ส่งถึงดวงวิญญาณคุณโยม พงพรสุรพัฒน์ขอได้รับพระราสงส์พระราสงส์แล้วจงไปสถิตอยู่ในภูมิทรีภพทรีส่วนคุณโยมพร้อมด้วยครอบครัว ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าอย่ายินแปลงปกปักรักษาคุ้มครอง ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ อายุวันนะสุขาภลาทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทินต่อไปหลวงพ่อจะพร้อมคณะสงฆ์จะได้บังสุกุลนิดหนึ่งนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะอนิจจาวัฏสังขาราอุปาท
วายธัมมิโน Uppajjitvā nirujjhanti.
Tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. ตรวจน้ำนะ ญาติธรรม มีน้ำตรวจนะ มีน้ำนะ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ สาธุ เอาเทให้ตาหน่อยนะ วันนี้ภูริตายังไม่มาเนาะ ลูกผู้ชายเนาะ
เพิ่นไปส่งลูกไปโรงเรียน
ส่งลูก โอ้